สวัสดีครับกัลยาณมิตรนะครับวัดวชิรธรรมาวาสเขตลาดกระบังนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการนะครับเติมน้ำจากตู้น้ำเพื่อสุขภาพนะครับอันนี้จะเป็นน้ำไฮโดรเจนนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราจะมีถุงขนาด5ลิตร1ถุงนะครับตอนที่เรามาเติมเปิดฝาด้านหน้าออกนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่ห้อย นะครับมีที่ห้อยเอาจุกตรงนี้เข้าไป ห้อยตรงที่จุดปึ๊บ นี่นะครับเสร็จแล้วเราจะมีบัตรนะครับสำหรับในการเติมน้ำนะครับเราก็จะแตะบัตรสำหรับตรงที่เขาเขียนว่าพื้นที่สำหรับการสแกนบัตรนะครับแตะหนึ่งที่แล้วก็ กดเติมน้ำ นะครับตอนนี้เครื่องกำลังจะเติมน้ำครับ พอเขาเติมน้ำเต็ม5ลิตรนะครับเครื่องจะหยุดทำงานอัตโนมัติครับผมอันนี้เป็นวิธีการเติมน้ำของเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำไฮโดรเจนนะครับเป็นน้ำไฮโดรเจนเป็นน้ำแร่ด้วยแล้วก็เป็นน้ำด่างน้ำอัลคาไลน์ครับ ครับผม
ในหนึ่งถุงนี้เรามี5 ลิตรใช่ไหม
ใน1ถุง5ลิตรครับเติม1ถุง5ลิตรนี่คือ10บาท นะครับ10บาท5ลิตร
ประโยชน์ของน้ำนี้มีอะไรบ้าง
ประโยชน์ของน้ำหนึ่งเลยนะครับเขาจะไปเพิ่มแร่ธาตุต่างๆเพราะน้ำตัวนี้เป็นน้ำแร่ด้วยเหมือนตามที่เราไปซื้อตามท้องตลาดถ้าใครแบบอยากดูแลสุขภาพหรืออยากมีสุขภาพที่ดีก็จะไปซื้อน้ำแร่มาดื่มใช่ไหมครับตัวนี้จะมีน้ำแร่เพื่อไปเพิ่มแร่ธาตุต่างๆให้กับร่างกายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นที่มีน้ำโมเลกุลที่เล็กนะครับน้ำโมเลกุลเล็กสามารถซึมเข้าระบบร่างกายเราได้ง่ายนะครับแล้วก็จะเป็นน้ำด่างนะครับทุกวันนี้กรดในร่างกายเราสูงเกิดจากภาวะความเครียดหรืออาหารนะครับที่มีแต่สารเคมีเปื้อนนะครับตัวน้ำตัวนี้ก็จะเป็นน้ำด่างช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพปรับสมดุลในร่างกายนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจนก็จะไปช่วยนะครับในเรื่องของการนำเอาอนุมูลอิสระต่างๆในร่างกายเราออกนะครับอันนี้คือเป็นข้อดีของตัวตู้น้ำเพื่อสุขภาพครับผม ครับ
เวลาเรากดมาหนึ่งครั้งแล้วน้ำในถุง5 ลิตรนี้สามารถอยู่ได้ประมาณเท่าไหร่ถึงจะหมดคุณภาพของคำว่าไฮโดรเจน
ตัวนี้จะอยู่ได้15วันครับ
อืม
อยู่ใน15วันโดยการที่ยังไม่เปิดฝานะครับของเขาจะเก็บไว้ได้15วัน
อ๋อ แล้วถ้าเกิดเปิดฝาปั๊บ
แต่ถ้าเปิดฝาปั๊บเนี่ยค่าของไฮโดรเจนเขาจะลดลงเรื่อยๆ
อ๋อ
นะครับลดลงเรื่อยๆแต่แนะนำวันหนึ่งเนี่ยครับดื่มน้ำอย่างน้อยๆเนี่ย3ลิตรร่างกายเราต้องการน้ำเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยครับ5ลิตรถ้าคนในครอบครัวเราวันเดียวก็สามารถใช้หมดแล้วครับถุงหนึ่ง5ลิตรเห็นไหมฮะอันนี้เครื่องจะหยุดแล้ว นะครับอันนี้เครื่องจะหยุดแล้วก็คือ5ลิตรนะครับปึ๊บเราก็จะยกออกมาพร้อมกับปิดฝา เห็นไหมฮะ ปึ๊บ ปิดฝาเนี่ยครับก็จะเป็นน้ำ สถานีน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ
อย่างนี้ไปต่างจังหวัดเราก็ไปได้
5 ลิตรครับ เอาไปได้ครับ